แซ่บบ่ยายแปร นั่งงามๆแน่ยายแปร
อยู่หมองนี่
ทางออกบ่
แม่นทางออกไปโลตัส
เออทางออกก็ไปซั่น ฝรั่งไอ้ฝรั่ง นี่เวลาออกเวลาเข้า ก็ต้องตรวจ มีหนังสือ มีกระดาษให้พร้อมนะคะ ต้องเช็คตลอดเวลา ปลอดภัย สำหรับพวกเด็กนักศึกษาเนาะ
Good system.
Yeah, good system.
Yeah.
ในทางแคบโพดเนาะ
ลง
ทางเข้ามันแคบ ทางเข้าทางไหน บ่มีผ้าปิดจมูก
เอาบ่ให้เอาบ่
มา
เบียดลายไปเลย
แม่น นี่ค่ะ ถึกแต่แดดซุมื้อ
บ่แม่น
คักฮ้อนแน่ เอาฝรั่งมาเบิ่งคอนโดอีกแล้ว ถ้าฝรั่งอยากได้คอนโด ดูเด้อ เมืองขอนแก่นค่ะ ขอนแก่น อันนี้เป็นนั่น เป็นออฟฟิศ ขายคอนโดค่ะ คนละคอนโดกับที่พ่อปุ๋ยซื้อไว้แต่ก่อนเด้อค่ะเด้อนี่อีกหม่องหนึ่งเนาะ นี่ โอ้ so cool this one. ว้าวจัง
ลอยตัวนี้ค่ะ digital door lock
นี่แบบเช่าไหมครับ
แบบเช่า
ใช่ครับเช่าซื้อ
And uh,
หมายถึงแบบ เป็นตึกเช่าปล่อยเช่า
อ๋อไม่มีการันตีค่ะ
เป็นโครงการปล่อยเช่า
แต่ว่าเราจะมี agent คอยดูแลให้
อันนี้เป็นห้อง
เพราะว่าจริงๆ พื้นที่ขอนแก่นตรงเนี้ยไม่ไม่ต้องมีไอทีโอแบ่งเลยค่ะ
เป็นห้องโชว์ค่ะ อ๋อ ตู้เสื้อผ้าอยู่ข้างนอก
ก็คือตลาดเช่าเขาอันนี้อยู่ตลอดเวลา
แล้วตลาดเช่าแล้วแบบนี้คือเดือนละเท่าไหร่ครับ
แปดถึงเก้าพันค่ะ ห้องไทยนี้นะคะ
How much this one, Gwen?
ในส่วนของ คอนโด
อืม
Gwen, how much for this one?
one point four seven.
One point four seven.
Yeah.
Eight option to nine thousand
อันนี้เรา ก็จะมีแอร์เป็นแอร์ เก้าพัน บี ที ยู ให้หนึ่งตัวค่ะ
for the rent.
How, how much?
ยี่สิบแปด
The first one was twenty-four, yeah?
โอ้อันห้องนี้ห้องยี่สิบแปด
Yeah, this one twenty-eight.
twenty-four.
เท่าใดก็เนี่ยลูก
อ่าเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ล้านค่ะ
หนึ่งจุดเก้า
หนึ่งจุดเก้าเข้าสองล้าน
ค่ะอยู่ชั้นสองนะคะ
สองล้าน
แล้วเพิ่มชั้นละเท่าไหร่
นิดหน่อยค่ะพี่บวกไม่ไม่ไม่กี่หมื่น
Okay.
อ๋อ อันนี้
So this
แกม
ห้องนี้ยี่สิบแปด
is
ไม่
ยี่สิบแปดตา
ห้องทะเบียนนี้อยู่ในห้องตัวอย่างเฉยๆค่ะ
กับสองล้าน
uh Tower
หนึ่งจุดสองเอ้ยหนึ่งหนึ่งล้าน
Tower
วัน
หนึ่ง ล้านเก้าแสน
one bed plus
หนึ่งจุดเก้าเจ็ด one point
อ๋อราคาหนึ่งจุดเก้าเจ็ดวันใช่ค่ะหนึ่งจุดเก้า
yeah about about two million.
About two million, about one million.
Yes, two million.
And how much for rent? Can get for rent
เอ่อ rent อยู่ที่ประมาณหนึ่งจุดสองล้านเออเหนึ่งหนึ่งหมื่นสองพันบาทค่ะ
every month?
อ๋อค่าเช่า
อ๋อแล้ว
ปล่อยเช่า
เช่าอยู่ที่หนึ่งหมื่น
แล้วที่แถวแถวเซ็นทรัลนี่เขาปล่อย
สองพัน เดี๋ยวนี้ห้องน้ำ
เซ็นทรัลเดอะเบสเหรอคะราคาเท่าๆกันเลยค่ะพี่แต่ว่า
Yeah.
target ลูกค้ามันจะต่างกันอย่างเช่นถ้าเกิดเดอะเบสอะค่ะในเมือง
Two million.
มันก็จะเป็นคนทำงานแต่ถ้าเกิดอย่างของเราอยู่หลังมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็จะเป็นน้องๆนักศึกษาใช่ค่ะซึ่งตลาดเช่าอยู่ขอนแก่นเนี่ยไม่เคยเต็มอยู่แล้ว
อืมห้องครัว
อันนี้จะมีแอร์ให้สองตัวนะคะ
She said about
อ๋อ มีแอร์สองตัว
เพราะว่ามันสั่งผลิต
Oh. So, if interested, when um,
อันนี้ห้อง medium ค่ะ ยี่สิบแปด
yeah, for the contract, when can we sign if interested?
ตารางเมตร
Anytime?
เนาะค่ะเนาะ
Anytime, but uh,
อยู่ที่
now we have the special and
หนึ่งล้านเก้าแสนบาท เกือบสองล้านค่ะ
uh, limited unit because we sold about ninety percent.
Ninety percent, yeah, yeah.
Yes, yeah.
But you not have the showroom for the for the big the forty square meter.
อันนี้ ห้องน้ำค่ะห้องน้ำ
You not have the showroom.
Uh, we don't have uh,
ลุงบอกมาจองคอนโดอีกแล้ว อยากได้คอนโดอีกแล้ว
We go to the.
มันติดถนน ติดถนนหมู่บ้านฉัตรเพชรอ๋อฉัตรเพชรคอนโดอยู่นั่น
เอามันยางโชว์หลายฮะไป
มาเด้อกินข้าวปลาเผาเอายายเบียนบ่ได้ปลาเลยติเด้อกินข้าวฝรั่งบ่กินมันสิเป็นลมสองมื้อแล้วแซ่บบ่ยายแปรนั่งงามๆแน่ยายแปร
ออกเดี๋ยว ฝรั่งได้เบิ่งเด้ กินกินว่า
เอาเอาอันเอาคลิปอัน
ก็เอามันเฮ็ดโหดนั่นเนาะ มันเสียมาผลบ้านเจ้ากันไปตัวนั้น
บักหลอดเอาไปปลูกบักหลอดเอาไปนามันเนาะทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
อืมเป็นน้าทางแดดก็ไปหา
มันบ่ไปดอก ไปใช้ได้เนาะ
คือน้ายายไฟเลย
อยู่นา
อืมไปเปิดตอนแมวหมาไป
อยู่นาบักหลอดน่ะมันออกบ่ได้
เป็นยังออกมาได้
มันเฮ็ดอีหยัง มันไปอย่างดีไว้นอนเห็นมีหยังยังออกบ่ได้เนี่ย ในหัน
เฮ็ดฟอง
ทั้งแมวทั้งหมาทั้งโอทั้งแมวทั้งไก่ทั้งอีหยัง ตัวมัน ตัวนี้หยัง มันซื้อหัวอาหารไปมันชอบนะ ก็หัน
แต่มันเลยจะบอกเลยจับไปให้น้ำตลอดแต่
โอ้ยกินแล้วลูกกินแล้ว เทหัวอาหารไว้
บางแมวอ่ะ เออมันจะ
บ่แล้ว
แมวแล้วหมามันจะบอกถ้าแมวจะแอบมันไปเลี้ยงมัน
เอาไว้ไว้ ขังหัวอาหารไว้กับแมวอยากเห็นเต้นเข้าไปกิน
อืมนั่นแหละ จับแมวใส่กระสอบบอกพ่อกันแต่
เอางุ้มไว้ เอางุ้มจังซุ่มเนี่ย
เนี่ยที่บ้านตัวนึงเหรอ
มันก็มี
เต่า
มันก็มีหมองเขาไม่ย่างดีนะมันเขาย่างเขาได้เนาะ รอดแล้วออกได้
แมวมันกระโดดได้
เฮ้ย
แมวไอ้
เอ้า มันก็จะไปมันก็บ่ได้เว้ย นี่ได้นี่แหละมันสิออกไปนั่นเนาะอาหารมันบ่อืดเนาะ อืมต้องเขาออกทางเขาแบบนี้
ถ้าชอบมีแมวมันก็เหลือมันแมวเลย
เอาแล้ว เอาแล้วมันมีแม่มันเด้
มันบ้าน
มีแม่มัน
มันแต่เนี่ยไปยืนเรียนที่นี่
ออกไปแม่น้อยลูกทำลูกตุนเขา
โอ้ลืม
ตายคักตายเนี่ย
ลืมเว้ากับลืมเว้ากับอื่นเว้ามันมาก็ได้
เอาอย่างกัน
เอ้าก็ว่า
แต่ละแนงเท่านี้สิเนาะ
มันค่อยไปค่อยมาแล้ววะ
หลับปุ๋ยเลย ลูกสาวลุงบ๊อบหลับปุ๋ย ท่านอนเขาค่ะ โดนแอร์แล้วนางโดนแอร์ เราไม่ร้อง